เออทำของตกอ่ะ
อุปสรรคมีมันต้องผ่านให้ได้สิลูก
ผ่านมาแล้วพ่อ
เอามาดิผ่านก็เจ็บกลับจับขึ้นดิ
ของมันตกอ่ะ
ผ่านให้ได้ลูกผู้ชายเออ อุปสรรคแค่นี้มันจิ๊บจ้อย เร็วนะ ไม่ทันแม่นะ เอามือนึงถือสิลูกมือนึงถืออะไรตัว
ไม่ให้ถืออะไรล่ะ
เอาหิ้วมือหิ้วกล่องมือนึงหิ้วกล่องสิลูก มือนึงจับกล่องเลย จระเข้พี่แป้งมันมันวางง่ายกว่าลูกมือถือกล่องได้ไหมอ่ะ ดูว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงครับ แก้ปัญหาเลยลูกผู้ชาย เออ
ถือง่าย ง่ายกว่าตรงไหนนะคะ
เอาวางก่อน
ตกที่เข้ามา
เอาวางดีๆเอาเอาเข้าในช่องก็ได้ตัวลูกจระเข้นะ เออ ปัญหาแค่นี้
เหยียบหางเขาแน่นอน
เออ แก้ปัญหาหน่อยแก้ปัญหาหน่อย พ่อไม่รีบพ่อไม่รีบ ถ้าหนูแก้ปัญหาได้พ่อไปช้าได้ อ่าเห็นไหมเห็นไหม เออไป โอเคเลย
มาเลย
<laughs>
ยังไหว
ไม่ให้ช่วยอีก <laughs> ไม่ให้ช่วยครับบอกว่าถือได้อยู่ ไปเด้ โอ้โห อ๋อรู้ใช่ไหมมันมีที่ลงใช่ไหม ไป อืมโอเค โอเคแบบนี้ถึงแน่นอนครับ ไป งั้นพ่อเดินไปก่อนนะ เมื่อกี้ได้ลากกระเป๋ามาถึงนี่ไหม ไอ้ลูก
พ่อแย่งไป
ใครนะ
พ่อแย่งไป
<laughs> โอ้ช่วยกันลูกแบ่งเบาพ่อพ่อรู้ว่าหนูทำได้แล้วพ่อก็โอเคแล้วล่ะ พ่อรู้ว่าหนูแก้ปัญหาได้โอเคแล้วล่ะ ตรงนั้นน่าจะเป็นรถที่มารับเราไปทานข้าวเช้านะครับ แต่บังเอิญว่า เราจะไปกันเองนะครับ เนี่ยไปกับคุณลุงไหมน่ะ ไปทานข้าวเช้าหนูจะไปกับพ่อหรือไปกับคุณลุง
แม่
ฮะ
ไปยังไงหรอ
เอานั่นไงไปทานข้าวเช้า ตอนนี้เราจะไปไหนกันลูก
ไปที่ ไปกินอาหารเช้าครับ
ที่ไหน
ที่โรงแรมที่อยู่ข้างหน้าครับ
โอเคไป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 
ตัววางนี้หน่อยกระเป๋าเสื้อผ้าน่าอาจจะเอาลงกันเกาดาบกันเกานะลูก
ดาบเดี๋ยวเรามาหากันนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้เรา check out แล้วนะครับหมายถึงว่า ความจริงเขาให้เราอยู่ได้ถึงถึงเที่ยงนะฮะแต่ว่า อ่า ตอนนี้เขามี เขาปรับเปลี่ยนนิดนึงครับให้ไปกินข้าวเช้าที่ ที่โรงแรมข้างหน้านะครับ เราก็เลย ปกติเมื่อก่อนจะกินข้าวเช้าตรงนี้ฮะห้องประชุมตรงนี้ แต่ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนให้ไปกินข้าวเช้าที่โรงแรมข้างหน้านะครับเราก็เลย รองเท้าใครรองเท้ากันเก่าหรือเปล่าลูกนะ
อืม
อะไรผ้าใบกันเกาหรือเปล่า
กันเขาใส่ผ้าใบอยู่
ไม่ใช่
รองเท้าใคร
รองเท้าหนูไม่ใช่
ลองไปดูดิ
ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่ของ
เออ่ไม่ใช่
ก็ใส่กันอยู่ครบทุกคน
โอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็น่าจะมีคนอื่นมาวิ่งเนาะ
รองเท้า
<laughs> ก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันที่ตึกข้างหน้านะครับ แล้วก็ถือโอกาส check out ไปเลยเพราะว่า อ่าวันนี้เราพักที่อื่นอีกฮะเราเปลี่ยนสถานที่พักไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เพื่อเพื่อเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อซึมซับหลายๆอย่างนะครับ บ๊ายบายนะครับทองสมบูรณ์เดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ โรงแรมข้างหน้านะครับที่กินอาหารเช้ากัน ตอนนี้ถึงแล้วฮะ ทองสมบูรณ์ตึกหน้านะครับตรงนี้เป็นโรงแรมนะครับ เป็นโรงแรมก็จะมี
กันเกา
แขกมาพักมากมาย
พระอาทิตย์ดวงโตเลย
นะฮะ
เกาถอดหมวกไว้ในรถ
มา จัดกิจกรรมอะไรเยอะแยะนะ
เหน็บไว้ข้างหลังสิครับลูก
เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะไป ต่อนะครับ กินข้าวที่นี่ใช่ไหม ถึงแล้วครับ นี่คือ ทองสมบูรณ์นะครับ โฮเทล เดี๋ยวเราจะกินข้าวเช้าที่นี่กันนะครับ กินข้าวเสร็จ ผมก็จะไปอบรมสัมมนาต่อนะครับ
นั่นมันอยู่ไกลไหมพ่อ
ไม่ไกลลูกแป๊บเดียว เดี๋ยวไปจอดรถเลยละกัน ที่จอดรถสำหรับคนพิการตรงนี้เหรอ นี่ไงที่จอดรถเหรอ ก็ดูบรรยากาศแถวนี้ก่อนไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ ตอนนี้เจ็ดโมงเก้านาทีนะครับ เราก็จะกินถึงประมาณสักเจ็ดโมง สี่สิบ แล้วก็ไป กรีนเนอรี่ต่อนะฮะ เอาเข้าไปสิ เข้าไปเลย เออ โอ้ เข้าไปลูกเข้าไป โอ้ โอ้ไหม ข้างบนอ่ะ โอ้โห อะไร เอาเหรอ อะไร ลูกเอาให้เลย อาหารเช้านะครับ จัดก่อนเลยผลไม้ ต่อมาก็จะเป็นไข่นะครับ จากนั้นก็จะเป็นน้ำผลไม้และนมนะครับ เดี๋ยวจัดอเมริกาโน่อีกสักแก้วครับ แค่นี้พอเลยกันฮะวันนี้